โอ้อะไรนี่
Oh my god!
ฮะ
Oh! Are you? I bet he's not recording.
ไคโด
Are you recording, Trickshot?
โอ้ โอ้
Oh
จัง
my god! Oh my god! Oh my god!
โอ้ my god
Oh my god!
เอาสวัสดีทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาเสี่ยงดูว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง เข้ารถมาเหลือ30เพชรผมมีอยู่90เพชรเดี๋ยวดู
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
เสี่ยงไปครั้งที่หนึ่ง10ตา10ตาดู ได้ตัวอะไร โอ้โห ไอเฮียโช ดูตัวใหม่กัน โอ้อะไรนี่ฮะ
Oh my God!
ไคโด โอ้ my god ไคโด ผมได้ไคโด ไคโด yes ไคโด มาอีกตัว ได้ไคโด เหลือเชื่อมากเลย ลูฟี่ ชอปเปอร์ จอนนี่ ดินโจ ไม่ตัวนี้ผมอยากได้ โอ้ my god โรบิน ได้ไคโด โอ้โห ได้ตัวท็อปเลยไคโด โอ้ my god ร้อยอสูรไคโด ว้าว มา อีก3ตา โอ้40อ๋อ มันเลื่อนขึ้น มันเลื่อน มา เข้ามา เอาละ วิ่งซีลูฟี่ ไอ้โจรภูเขา โอซบ ไม่ ฮะ โอซบ ไม่ <coughs> เดี๋ยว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  ไม่ได้ นี่แหละจังหวะนี้จังหวะนี้มา ไม่มาเว้ย จังหวะนี้ ไอ้ลูฟี่ทำไมแกไม่พาพวกของแกมาวะ ทำไมวะ เฮ้ย เออจัง yes Woo! Oh my god ว้าว ได้2ตัว มันสุดยอดมาก สุดยอดมากเลย เจ้าตัวนี้แหละ โหดมาก เดี๋ยว
ฉันไม่มีสเปรย์ฉันก็เลยเอาน้ำฉีด
ผมจะลองเสี่ยงดู ลองเสี่ยง CP9 ดู ลูฟี่จ๋า ได้เจ้าอุซบ
เตอร์เลยอาชีเตอร์ก็จะใส่
อีกทีหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้ อุซบแกจะมาอะไรต่างหากวะ อีกทีหนึ่ง ต้องได้ต้องได้ โอ้ไม่ได้ ไอ้บรอ ขอละ ขอตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ยังดี วิ่งซีลูฟี่ ใครที่ชมวิดีโอผมแล้วอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน